สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับเว็บไซต์นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่สามารถใช้ทำสื่อการสอนได้นะคะ นั่นก็คือเว็บไซต์ตัว Visme นะคะ เราก็ทำการค้นหาตัวเว็บไซต์เลยค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นมานะคะ นี่ก็จะเป็นตัวหน้าต่างของเว็บไซต์นะคะ ซึ่งเราสามารถเข้ามาใช้งานได้ฟรีเลยนะคะ ก็คือกด ตรงคำว่าสมัครฟรีตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวหน้าตาของตัวเว็บไซต์ Visme นะคะ ตัวเว็บไซต์นี้นะคะจะมีความโดดเด่นก็คือสามารถ เข้ามาทำรายงานในเว็บไซต์นี้ได้ แล้วก็ในเว็บไซต์นะคะจะมีตัวเทมเพลตให้เลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวการทำการนำเสนอ อินโฟกราฟิก หรือว่าเป็นเอกสารพวกแผนภูมิกราฟ แล้วก็ เป็นสามารถทำวิดีโอเป็นภาพ GIF ได้นะคะ แล้วก็ นอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีอีกมากมาย แล้วก็สามารถคลิกตรงคำว่ามากกว่าได้นะคะ ก็จะขึ้นตัวเทมเพลตให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ แล้วก็ลองเข้ามาค้นหาดูนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะ ตัวที่จะทำให้ดูนะคะ ก็คือจะเป็นตัว อินโฟกราฟิกเกี่ยวกับ โปรแกรมที่สามารถ นำมาทำเป็นสื่อการสอนของเราได้นะคะ จากนั้นเราก็เข้ามาคลิกคำว่าอินโฟกราฟิกนะคะ ก็จะขึ้นเทมเพลตให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ วันนี้จะขอเลือกเป็นตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ทำการเลือกเทมเพลตเข้ามาแล้วนะคะ ก็สามารถซูมหรือขยายตรงนี้ได้ค่ะ ในตัวเทมเพลตของเรานะคะ ก็จะมีตัวให้แก้ไขหน้าเทมเพลตเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว เทคพวกฟอนต์ตัวหนังสือ หรือว่าจะเป็นกราฟิกนะคะ แล้วก็ สามารถใส่หรือเพิ่มตัวกราฟิกหรือตัวไอคอนได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นตัวสามารถอัปโหลดรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของเรา หรือว่าจะเป็นรูปภาพที่มีให้อยู่แล้วได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเพิ่ม media แล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถ เปลี่ยนสีของธีมตัวเทมเพลตของเราได้นะคะ เราก็จะมาลองเปลี่ยนกันนะคะ เปลี่ยนตามที่เราชอบเลยค่ะ วันนี้ก็จะเอาเป็น สีนี้นะคะ สีส้ม หลังจากนั้นนะคะก็ทำการ แก้ไข ข้อความหรือว่าแก้ไขรูปภาพตามที่เราได้ออกแบบไว้เลยนะคะ วันนี้ก็คือเราจะทำเป็น ตัว เว็บไซต์ที่สามารถสร้างอินโฟกราฟิกได้นะคะ เพราะว่า เราจะสามารถนำตัว กราฟิกตัวนี้นะคะ ไปให้นักเรียนดูได้ แล้วก็ทำการออกแบบเลยค่ะ
ปรับตัวหนังสือหรือว่าปรับสีปรับฟอนต์อะไรตามใจเราเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นการปรับไซส์ปรับระยะห่างของข้อความนะคะ ก็คือตำแหน่งพวก ตรงนี้เราไม่ใช้แล้วก็ทำการตัดออกไปเลยนะคะ เราจะไม่ได้แก้ไขอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเราอิงจาก template ที่เขามีให้นะคะ ก็ทำการเปลี่ยนสีข้อความ เราสามารถเพิ่มสีข้อความได้จากตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราไม่ใช้แล้วก็ลบออกไปเลยค่ะ ก็ทำการเพิ่ม ข้อความ เป็นคำว่าเว็บไซต์ เปลี่ยนฟอนต์นะคะ
ส่วนรูปภาพตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนหรือว่าเราสามารถเอาภาพเดิมของเขาได้นะคะเราจะทำการเปลี่ยนรูปภาพนะคะ โดย มาที่ กราฟิก แล้วก็ ตรงนี้นะคะ <coughs> ก็จะมีให้เราเลือกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Business แล้วก็พวก Device หรือว่า
บางตัวมันก็จะติดตัวพรีเมียมนะคะ เราก็พยายามเลือกใช้ตัวที่มันไม่ติด พรีเมียม ลองทำการค้นหาดูนะคะ ก็จะขึ้นให้เรา เปลี่ยนสีได้นะคะ ส่วนต่อมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวข้อมูลของตัวอินโฟกราฟิกแต่ละตัวของเรานะคะเราก็ได้ทำการเตรียมข้อมูลไว้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ทำการลบออกไปเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะแต่ละ ตัว outline นะคะเราสามารถทำการลบออกไปได้เลยค่ะตามจำนวนที่เราต้องการนะคะวันนี้เราจะใช้แค่4ตัวนะคะ ตัวที่1นะคะจะเป็น ตัว Canva นะคะ ทำการ เอาตัวข้อมูลที่เราได้เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ Canva ตัวที่2นะคะก็จะเป็นตัวที่เราใช้อยู่นะคะก็คือ Visme ตัวที่3นะคะจะเป็นตัว Piktochart นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัว Flat Icon จากนั้นนะคะก็ทำการเพิ่ม รูปภาพของแต่ละตัวเว็บไซต์เข้ามาเลยนะคะก็มาที่ Photo นะคะแล้วก็อัปโหลด ตัวแรกก็จะเป็นตัว Canva นะคะ ตัวที่2นะคะก็คือ Visme ปรับขนาดรูปภาพตามที่เราเห็นว่าเหมาะสมเลยนะคะตัวที่3นะคะก็จะเป็น Piktochart นะคะ ตัวที่4นะคะก็คือ Flat Icon จากนั้นก็นำข้อมูลของแต่ละ ตัวเว็บไซต์ มาลงในกราฟิกของเรานะคะแล้วก็ได้ทำการเตรียมข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ นำเข้าข้อความเรียบร้อยนะคะก็จะเป็นการ ปรับหรือ ไม่ใช่สิปรับหรือออกแบบตัว กราฟิกของเรานะคะให้ สมบูรณ์แบบนะคะ ก็ ทำการปรับหรือแก้ไขเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำการ ปรับหรือว่าตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จะทำการดาวน์โหลดออกมานะคะ แล้วก็เช็คดูนะคะว่าถูกต้องไหมนะคะ ทำการดาวน์โหลด เราก็จะเลือกเป็นตัว JPG นะคะ หรือ JPEG ก็ทำการดาวน์โหลดนะคะ ก็ได้เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นตัว ภาพกราฟิกนะคะ โดยออกแบบโดยเว็บไซต์Visme นะคะ ถ้าใครสนใจหรือว่า อยากลองทำดูก็สามารถเข้าไปทำดูได้เลยนะคะ เว็บไซต์ใช้ง่ายแล้วก็มีเทมเพลตถ้าใครสนใจหรือว่า อยากจะลองใช้ดูก็สามารถเข้าไปใช้ดูได้นะคะเว็บไซต์ Visme เนี่ยนะคะเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ แล้วก็ มีเทมเพลตสำเร็จรูปนะคะให้หรือแม่แบบนะคะให้เราเลือกใช้มากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ